โอ้ย ลูกแกเปล่าเนี่ย โอ้ยเข้ามาอยู่ห้องผมเนี่ย หิวมากครับหิวมากผอมไหมครับผอมไหมครับ หิวมากผอมแล้วผอมแล้ว ลูกลูกตุ๊กแกนะครับโอ้ยตายเลย เข้าห้องผมไม่ได้ไงครับเนี่ย ไม่ได้กินเลยครับไม่ได้กินเลยครับ ผอมมากเลยครับลูกตุ๊กแกครับเนี่ย น่าสงสารนะน่าสงสารเนาะ เข้าห้องได้ไง แกน้อย เข้าห้องได้ไงเนี่ย ผอมมากเลย ดูหางนี่หางม้วนเลยหางม้วนเลย ผอม ไม่ได้กินอะไรเนี่ย น่าสงสารมากเลย เจ้าจะเข้ามาห้องข้าทำไมเนี่ย ฮะ ตุ๊กแกน้อย โอ้ยข้าลืมปิดประตูนี่เจ้าเลยเข้ามาได้เนาะ เจ้าออกไม่ได้เนาะเจ้าออกกินแมลงไม่ได้เนาะ